สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนและพลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันสักหน่อยนะคะ ว่าสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอดูก่อนเลยว่าปัจจุบันนะคะ พลังงานหลักของคุณคืออะไรคะ พลังงานหลักของคุณกับเขาที่ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวธาตุน้ำพลังงานหลักของ ธาตุน้ำที่สถานะไม่ชัดเจนปัจจุบันค่ะ กระเด้งออกมาละใบแรก มีไพ่ชาวกรกฎนะคะ ชาวเมถุน สถานการณ์ปัจจุบัน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงมิตรภาพดีๆ หรือเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาจากกลุ่มสังคม กลุ่มเพื่อน กลุ่มฝูง เป็น partner คู่หูหุ้นส่วนอะไรกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงมิตรภาพดีๆนะ แต่มันก็มีพลังงานในเชิงแบบ เรื่องของ ความรู้สึกในเชิงชู้สาวอยู่แหละ มันได้ไพ่ lovers นะคะ ก็แปลว่ามันก็น่าจะรู้สึกเกินเพื่อนอยู่แหละ เพียงแต่เป็นความสัมพันธ์ที่มาจากเพื่อนกลุ่มเพื่อน มีความเป็นมิตรภาพหรือกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความยากของมันอยู่ อาจจะยากด้วยเหตุผลที่ลักษณะเป็นกลุ่มก้อนเป็นกลุ่มเพื่อนอะหรือมันยากเพราะพวกคุณแตกต่างกันก็ได้นะ อายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติก็ได้ นะคะ ทีนี้ในบางเคสเรามองว่ามันเป็นคนเก่า นะคะ ที่อาจจะมีการ ยังป้วนเปี้ยนวนเวียนกันอยู่นะบางคนเป็นคนเก่าค่ะ แต่สถานการณ์ภาพรวมมันเป็นตกคำว่ากัลยาณมิตรหรือเพื่อนนะคะ มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน ทรงนั้นนะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุน้ำ แล้วแบบนี้ที่ไม่ชัดเจนธาตุน้ำนะคะ อนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรอ ไม่ชัดเจนธาตุน้ำค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้บ้าง มีไพ่ชาวมีน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ เอ๋ แล้วก็มีไพ่ชาววันพฤหัส ออมมองว่าด้วยความที่มันไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะทำให้แบบ มีการตัดสินใจแบบไม่ไปต่อหรือเปล่าเพราะว่ามันมีความเซนซิทีฟ นะคะมีความน้อยใจมีความดราม่ากับความคลุมเครืออะไรบางอย่างตรงเนี้ย มันเลยตกคำว่าจะมีการตัดสินใจแบบ ที่จะแบบ จบ อะไรหรือเปล่านะขอดูก่อนสิ ขอดูเพิ่มนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับไม่ชัดเจนธาตุน้ำ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะมันจะมี2ประเด็น นะคะ ประเด็นแรกคือไม่ชัดเจนแล้วมัน ประคับประคองกันจนรู้สึกว่ามันต้องแตกหัก นะคะ อีกประเด็นหนึ่งคือ พอมันเป็นเรื่องของคนเก่าเนี่ยที่มันยังวกไปวนมาเวียนไปเวียนมาเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า ในเดือนไม่ใช่ในเดือนสิในช่วงเวลาที่คุณดูคลิปเนี่ย นะคะประเด็นคนเก่าอาจจะเฮ้ย จะกลับมานะคะ จุดไฟอะไรในความสัมพันธ์หรือเปล่าเช่นถ่านไฟเก่าจะมาคุเอาในช่วงที่คุณดูคลิปนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะไม่ชัดเจนธาตุน้ำ นะคะแต่ในบางเคสจบ เดี๋ยวเราจะไป ดูความรู้สึกกันน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะ จบความคลุมเครือก็ได้นะเพื่อมาเริ่มต้นใหม่กัน หรือจบความสัมพันธ์ เพราะรู้สึกว่ามันยักแย่ยักยันกันมานานแล้วอะไรเงี้ยนะ โอเคค่ะ งั้นเรามาดูความรู้สึกก่อนเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไงค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุน้ำเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง <coughs> มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึก หวั่นไหวอ่ะ เขารู้สึกหวั่นไหวใจคอไม่ดี เขาอยากจะจบ อะไรบางอย่างนะหรืออยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเปล่าดูซิเดี๋ยวดูเพิ่มสิเป็นอะไรช่วงนี้ออม เขารู้สึกยังไงกับ ชาวธาตุน้ำเขารู้สึกยังไงชาวธาตุน้ำมันมีไพ่เดทขึ้นฝั่งเขานะคะ เขารู้สึก ยังไง ออมว่าเขาน่าจะอยากได้ความชัดเจนอะไรบางอย่างไม่รู้นะ คือเป็นพลังงานในเชิง ถ้า ไม่ได้ความชัดเจนอะ ก็พร้อมที่จะไม่ไปต่อก็ได้แสดงว่าเขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วนะเนี่ย นะคะชักอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากได้ความยุติธรรมอยากได้ความชัดเจน นะคะอยากจะรู้ว่ามันยังไงอะไรเงี้ย แสดงว่าเขาเริ่มอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์และความรู้สึกเขานะ หวั่นไหวใจคอไม่ดีนะคะชักจะใจร้อนอะไรขึ้นมาไม่รู้เริ่มอยากจะ อยากจะเห็น แบบความคืบหน้าอยากจะเห็นอยากจะได้ความชัดเจนอยากจะได้เห็นว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนอะไรยังไง เขาคิดที่จะทำยังไงคะไม่ชัดเจนธาตุน้ำ เขาคิดที่จะทำยังไงกับคุณ มีไพ่ Hierophant นะคะ เขาคิดที่จะทำยังไง ออมมองว่าถ้าความสัมพันธ์นี้นะมันไม่ถูกต้อง เช่นอย่างที่บอกนะคะฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคนเก่าป้วนเปี้ยนวนเวียนนะคะหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันติดขัดเรื่องศีลธรรมคุณงามความดีนะคะหรือว่าติดขัดเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็ได้นะ สิ่งที่เขาคิดจะทำเหรอ ออมมองว่าเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้นะในบางคนเขาคิดที่จะซ่อนความสัมพันธ์นี้ไว้ นะเพื่อหลบสายตาจากคนเก่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือหลบให้พ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหลบให้พ้นจากความที่มันไม่ถูกต้อง นะคะเขาคิดที่จะทำยังไงกับธาตุน้ำ เขาคิดที่จะทำยังไงกับธาตุน้ำ ถ้าเป็นความคิดนะคะ ออมมองว่าจริงๆแล้วเขาต้องการที่จะไปต่อในลักษณะแบบให้มันได้เรียนรู้กันไปศึกษาเรียนรู้กันไปอย่างมั่นคงแต่มันมักจะทะเลาะกันหรือเปล่านะคะหรือว่าตัวเขารู้สึกสับสนใจมากๆ อย่างที่บอกอะเขาอาจจะคิดที่จะซ่อนความสัมพันธ์นี้ไว้ก็ได้ แล้วเพื่อที่จะยังได้เรียนรู้ไปต่อเพื่อที่จะให้มันมั่นคง แต่อีกนัยยะหนึ่งทำไมออมมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะนะ แอบย่องเงียบไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วแบบ ไปมีความมั่นคงกับคนอื่นก็ได้เดี๋ยวเรามาขยายตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะคะ ขอแอบดูนิดนึงว่าSeven of Swords นะคะนัยยะของมันคืออะไรขยายไพ่ Seven of Swords ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ Seven of Swords ที่ขึ้นมา แนวโน้มน่าจะเป็นในลักษณะแบบ คือ เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาเองก็อาจจะเสียใจหรือรู้สึกผิดที่จะต้องซ่อนความสัมพันธ์นี้ไว้ นะคะ เพราะฉะนั้น Seven of Swords มันน่าจะเป็นในเรื่องของการแบบ หลบซ่อนตัวตน หลบซ่อนความจริง อะไรบางอย่างมากกว่านะคะ แนวโน้มเป็นในเชิงหลบซ่อนตัวตน หลบซ่อนความจริง นะคะ มันเลยกลายเป็นในลักษณะแบบ เอามาว่าเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้ ในการที่จะไม่เป็นตัวของตัวเองหรือหลบความสัมพันธ์นี้ไว้อะ แต่มันเหมือนเขาบอกว่ามันจำเป็นต้องทำ เหมือนเขาบอกว่ามันจำเป็นต้องทำ แล้วเขาเองก็ยังเฝ้ามองดูการเติบโตของความสัมพันธ์นี้อยู่อย่างช้าๆมากๆ เหมือนกับเขาจะบอกว่าเขาจำเป็นต้องทำ เขาจำเป็นต้อง ซ่อนเร้นตัวตนหรือหลบ เอาความสัมพันธ์นี้แบบหลบซ่อนอะไรเงี้ย หรือเขามีความจำเป็นที่แบบ ไม่สามารถเปิดเผยความจริงอะไรได้อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วเขาจะ take action ยังไงขอดูซิ ไม่ชัดเจนธาตุน้ำ เขาจะ take action ยังไงกับคุณบ้าง มีไพ่ชาวกันนะคะ เขาจะ take action ยังไง ออมรู้สึกว่าเป็นไปได้สูงมากๆว่า ในบางเคสคนคนนี้นะคะ เขาคงจะตีตัวออกห่างไป แสดงว่าเขารู้สึกไม่ดีหรือเสียความรู้สึกที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องหลบหลบซ่อนๆซ่อนเร้นหรือเขาไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ก็ได้ แต่ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็อยากที่จะ เรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกับคุณเพื่อทำให้มันดีหรือมั่นคง แต่อาจจะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเอาชนะ ไอ้ประเด็นตรงนั้นอย่างยิ่งยวด เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่คุณมาดูคลิปนี้ เขาน่าจะ take action ในลักษณะตีตัวออกห่าง คือมันเป็นพลังงานในเชิงแบบ อยากจะ รักสันโดษ อยากจะโฟกัสความมั่นคง อยากมีอิสระอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เป็นการเอาชนะคุณเพื่อให้เขาอะมีพื้นที่ที่จะได้โฟกัส นะคะชีวิตตัวเองหรือว่าตีตัวออกห่างอย่างที่ออมพูดไปนะ ยังไงยังไงยังไง เดี๋ยวลองดูชาวธาตุน้ำก่อนสิขอพลังงานของคุณค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ที่เป็นอยู่บ้างเนี่ย มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีไพ่ชาวกรกฎหรือวันจันทร์ ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ด้วยนะ ชาวธาตุน้ำรู้สึกยังไงอ้าวชาวธาตุน้ำกับค่อนข้าง happy เนาะที่แบบความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบนี้อะ เอ๊ยยังไงล่ะเนี่ย ชาวธาตุน้ำกับแบบ คุณกับโอเคนะที่ความสัมพันธ์มันไม่รีบแล้วก็ feel แฟนหรือว่ามันผูกพันกันมากๆแต่มันก็ซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ย คุณดูโอเคนี่ชาวธาตุน้ำ คุณดูโอเคนะ เดี๋ยวเปิดเพิ่มก่อน อ๋อคุณบอกว่า จริงๆก็โอเคในระดับหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะยังมีการดูแลอะไรกันอยู่ ถามว่าคุณเครียดหรือทุกข์ใจไหมก็มีบ้าง แต่เหมือนคุณบอกว่าเออฉันพอฉันทำใจได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะแสดงว่าชาวธาตุน้ำบางคนสามารถทำใจได้กับความสัมพันธ์ในลักษณะนี้นะ แม้จะทุกข์ใจบ้างแต่ตราบเท่าที่ยังดูแลกันเงี้ยก็ยังโอเคอะไรอย่างเงี้ย ขอให้เพิ่มก่อนชาวธาตุน้ำรู้สึกยังไงกับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่มี ออมองว่าคุณค่อยเป็นค่อยไปได้นะพลังงานของคุณน่ะ เพราะคุณโฟกัสความมั่นคงหรือโฟกัส ความสุขสะดวกสบายอะไรในชีวิตเป็นหลักในฝั่งคุณเองอะนะอาจจะแบบฉันกำลังแบบ พยายามทำตัวเองให้มั่นคงและสมบูรณ์แบบหรือมีความสุข perfect อะไรตามสไตล์คุณฉันก็มีความสดชื่นรื่นรมรักอิสระตามประสาฉันอะไรเงี้ยแล้วการได้พูดคุยกับเขามันก็เป็นอะไรที่รู้สึกแบบ คุณจะรู้สึกในเชิงแบบก็ชิลๆก็โอเคนะแล้วมันก็มีความมั่นคงระดับหนึ่ง ชาวธาตุน้ำก็เลยบอกว่า ฉันค่อยเป็นค่อยไปได้นะคะแม้จะเห็นไพ่ว่ามันก็มีความทุกข์อยู่บ้างเหมือนกันอะ แต่ชาวธาตุน้ำ คุณดูแบบ <laughs> ไม่ได้อะไรไม่ได้แบบไม่ได้ทุกข์ใจอะไรมากค่ะต้องใช้คำนี้นะ เหมือนอยู่ได้รอได้อยู่ได้จ้าอะไรเงี้ย เอ๊ะแต่ออมชักไม่แน่ใจของฝั่งเขาแล้วล่ะว่า เดี๋ยวนะ ขอแอบถามนิดนึงแล้วกันสรุปฝั่งเขาเนี่ย คือจะไปต่อกับคุณหรือจะพอแค่นี้กันแน่เนี่ย ฝั่งเขาจะไปต่อกับชาวธาตุน้ำไหมคะ ฝั่งเขาจะไปต่อกับคุณไหม มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธมีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อาจจะเป็นการไปต่อแบบ ใช้สมองอะใช้สมองใช้เหตุผลคือคนคนนี้เขาจะค่อนข้างเย็นชากับคุณนิดนึงไงอำว่านะ มีความเย็นชามีความค่อยๆดูการเติบโตของความสัมพันธ์นี้แบบ ช้าๆนะคะแต่เขาก็จะมีความฟุ้งๆดูคิดมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเป็นไปได้ค่ะที่อมพูดไปเมื่อกี้ว่าการ take action ของเขาอะจะมีการเหมือนกับตีตัวออกห่าง เพื่อให้เขาเนี่ยได้สันโดษได้โฟกัสความมั่นคงของตัวเองใช่ไหม มันอาจจะเป็นเพียงแค่ การกระทำในเชิงแบบ มีกำแพงแค่นั้นก็ได้นะอาจจะแค่มีกำแพงแล้วก็เพื่อที่จะได้ดู ความสัมพันธ์นี้ไปก่อนในระยะยาวแสดงว่าเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้อยากรีบนะ แล้วชาวธาตุน้ำเองก็บอกว่าฉันโอเคได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ เอามาว่าเขายังต้องการที่จะดูความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะแบบแม้จะดูเหมือนกับใช้เหตุใช้ผลใช้สมองไม่รีบแต่เขาก็แอบคิดมากอยู่เหมือนกันน่ะ ไพ่ทำไมดูแบบแปลกๆขอดูบทสรุปหน่อยแล้วกันอะ บทสรุปพวกคุณ ความสัมพันธ์มันจะเป็นอีท่าไหนคะเนี่ยเดี๋ยวขอดูบทสรุปอีกสักอันสิ ชาวธาตุน้ำที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบทสรุปพวกคุณมันจะเป็นอีท่าไหนคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมบทสรุปมันจะ on on off off แบบประคับประคองอ่ะ มันจะแบบ เดี๋ยวก็สนใจกันเดี๋ยวก็ ignore กันเดี๋ยวก็บล็อกกันเดี๋ยวก็ anti กันเดี๋ยวก็แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะออกแนวแค่ประคับประคอง on on off off ค่ะ ประคับประคอง on on off off นะ มันออกแนวแบบสามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวก็สนใจกันเดี๋ยวก็ดูแบบโอ๊ยมีแรงดึงดูดต่อกันเดี๋ยวสักพัก ก็แบบเอาแต่ใจกันอีกละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะขอคำแนะนำดีกว่าขอคำแนะนำให้ชาวธาตุน้ำนิดนึงค่ะ ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุน้ำค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอคำแนะนำให้คุณ ไพ่แนะนำให้ชาวธาตุน้ำมีอะไรที่มันรู้สึกไม่สบายใจอ่ะให้พูดให้คุย ดีกว่า เพราะว่า คือจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีการดูแลอะไรกันอยู่ใช่ไหม นะคะแต่ออมมองเห็นชาวธาตุน้ำอาจจะไม่สบายใจในบางเรื่องบางราวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ตามที่มันไม่สบายใจอ่ะ คุยกันดีกว่า คุยกันดีกว่าค่ะ เช่นคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันดูแลกันไม่ดีพอนะ คุณรู้สึกทุกข์ใจที่คุณรู้สึกว่า แบบ มันไม่ได้รับการดูแลที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็พูดตรงๆได้นะ แสดงว่าเขาเองก็คงจะมีอาการอย่างที่อมพูดไปจริงๆเนาะแบบว่า ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองหลบซ่อนความสัมพันธ์นี้หรือซ่อนความสัมพันธ์นี้ไว้ แล้วก็จะมีการแบบตีตัวออกห่างรักสันโดษ ทำตัวมีอิสระ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีความเย็นชากับคุณ ชาวธาตุน้ำก็รู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่ได้รับการดูแล ที่แบบที่เหมาะสมหรือว่าฉันรู้สึกว่าฉันอยากได้เวลามากกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะจำเป็นต้องพูดและสื่อสารตรงๆนะคะ อย่าแบบ ไปเครียดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย นะมีอะไรไม่สบายใจนะคะพูดคุยกันสักหน่อยดีกว่า ประมาณนี้นะคะเอาล่ะก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุน้ำมากๆเลยนะจ๊ะมีอะไรไม่สบายใจก็ลอง พูดคุยกันดูแล้วกันเผื่อจะได้ทางออกทางแก้ระหว่างกันบ้างนะคะ อ่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือว่าปุ่มขอบคุณนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ออมทำช่องต่อๆไปใครอยากสนับสนุนช่องโดยตรงเบอร์บัญชีอยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะใต้คลิปนี้จะแปะสลิปหรือไม่แปะก็แล้วแต่เลยนะคะเมื่อวานมีผู้ประสงค์ออกนามมา2ท่านนะคะก็ ขอบคุณหลังบ้านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยอดรวมของ เงินสนับสนุนช่องตอนนี้นะคะ 681.88 บาทนะคะก็ดีใจก่อนเฮ้ 681.88 บาทน่าจะประมาณนี้นะ ก็ส่วนหนึ่งนะคะออมจะเอาไปทำบุญชอบปล่อยปลามากๆเลยนะคะชอบปล่อยปลาชอบซื้อขนมปังให้ปลาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันเกิดออมวันที่8กรกฎาคมเนี่ยนะคะออมอาจจะทำคลิปพิเศษของช่องนะเป็นช่องเป็นคลิปที่แบบว่าเอาเงินที่เพื่อนๆโอนมาให้เนี่ยไปทำอะไรบ้างเนี่ยอาจจะทำคลิป Vlog ในวันนั้นนะคะก็สนุกสนุกกันนะคะในวันเกิดออมเอาละก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันทุกช่องทางนะคะวันนี้ลาชาวธาตุน้ำไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย